ฉันจะฆ่าแกในวันนี้แหละใช่แล้วตุ้ม เฮ้ยหยุดนะอ้าวแย่เอาไปกินโอ้เฮีย นั่นแหละกินเนี่ย เฮ้ยเล่นอะไรของแกวะนี่ อะไรอ้าวเฮ้ยอ้าวมาดินี่เอาไปกิน โอ้ยเออโอ้ยไม่เจ็บหรอกเว้ยเออ เฮ้ยมานี่ เฮ้ยอะไรเล่นมีดอะไรของเอง ต้องเล่นอย่างนี้เอออะไรอยู่แมลงมีเยอะเกลียดเว้ย อ้าวอะไรวะเนี่ยรู้สึกไม่ไหว เออ ไม่คิริโตะ เย้ยเอาไปกินเย้ยฮ่าฮ่ามาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วเออ ฮ่าฮ่าถ้างั้นก็เจอดึงเลนออกมาเลย ขอหน่อยแล้วกันนะ ใส่แว่นเลนกันใส่เกลือ ฉันอยากจะฆ่าตัวเองเหลือเกิน
อ้อเอาครีมนวดผมอิงไปใช้สินะเปล่า
วัด มาจากไหน ฮ่าฮ่าฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วเอาไปกินเอือ ฮ่าถ้างั้นก็เอาดึงเลนกันแสงออกขอหน่อยแล้วกันมา เล่นเลนกันแสงเกลือ เอา ฉันอยากฆ่าตัวเอง ไม่นะหัวหน้าไม่อย่าฉันจะฆ่าตัวเองแกอย่ามายุ่ง อย่าพังเลยนี่แน่ หยุดเลยเอาอะไรเนี่ยมันจะพังเอ้ย เจ้านี่นี่ แกมานี่เลยแกจะทำอะไรกับหัวหน้าฉัน ฮ่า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 แม่ง รู้สึก เยอะจังเลย อะไรวะ ก็แค่มดน่ะ เกี่ยวอะไรวะเนี่ย มาจากไหนเอ่ย เอ๊ฆ่าเพื่อนฉัน แกต้องตายให้หมดทุกคน เราหนีแล้ว เฮ้ยจะหนีเหมือนกันแหละ เกมนี้ไม่รอดหรอก มานี่ ไม่นะแกเล่นอะไรทีวีอะไรของเองนี่ทีวีของฉันมันดีกว่า แม่รู้สึกจะไม่ได้เอานี่ไปกินแล้วกันนะ ลาก่อนเดี๋ยว เป็นไงอ่ะตอนที่ฉันเปิดตัวมาเท่ไหมเอ่ย หนีเอาไปกิน ออกมาที่ไม่เอ่ย มาดิเพื่อน วันนี้ ไม่ต้อง ทำตัว นี่มันกันเลย การมัน เขา แต่ว่าวันนี้ เรา กันดีกว่าก็ได้ มองหันไปทางซ้าย เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ยเอ้ยเอาเฮ้ย อย่าเอื้อโอ้ย ลองดูดีกว่า เฮ้ยโอ้ ตกดีๆหน่อยหน่อย ทางแล้ว เราก็ขอ โอเคไปกันเลย เลยดีกว่า โอเค